ภาวนา การนั่งภาวนา เป็นสิ่งสำคัญ ฝึกหัดนิสัยใจคอของตัวเองให้มันกล้าหาญ จะไปคอยอยู่บ่ได้ มรรคผลนิพพานบ่ใช่ของคอย เป็นการทำให้เกิดให้มีขึ้นในจิตใจของทุกๆองค์ทุกคน จะไปคอยให้บารมีแก่โดยไม่ทำไม่ปฏิบัติไม่ได้ต้องปฏิบัติ ได้เตือนครั้งหนึ่งว่าก่อนจะหลับจะนอนคืนคืนหนึ่งให้เดินจงกรม องค์ละ2 ชั่วโมง คนละ2 ชั่วโมงก่อน ได้เดินจงกรมหรือไม่ได้เดินก็ไม่รู้ หรือเดินได้แต่ 2-3 วันพอ4 วันก็เลิกเตียง เอาอย่างนั้นหมดได้เลยเดินจงกรม ยืดเส้นยืดสาย การเดินนั่นเรียกว่าเป็นประโยชน์มาก ผู้ทำความเพียร แผดเผากิเลสนั้น ถ้าขาดการเดินจงกรม มีแต่นั่งไปสักหน่อยก็เหงานอน แล้วก็นอนไปเสียก่อน นอนตื่นขึ้นมาก็บิณฑบาตบ่ทันหมู่แล้ว ได้วิ่งไปบิณฑบาต งั้นนั้นต้องให้ตื่นก่อน ตื่นก่อนตีสาม ตีสามนั่นบ่ใช่ระฆังมันดังเอง มันต้องมีผู้ตี ผู้ตีระฆังผู้ปูเสื่อสาดอาสนะมันต้องตื่นก่อนสาม อันนั้นทุกๆองค์ต้องตื่นก่อนระฆัง ระฆังดังแล้วไม่มาอีก ตอนเช้าๆนั้นมักจะนอนลวดเลยไป ที่ว่างอยู่เยอะแยะตอนเช้า ต้องให้เดินจงกรมพ่อง การเดินจงกรมนั้นเป็นอุบายสำคัญ จึงได้เตือนให้ระลึกถึงพระ อรหันตาองค์หนึ่งในครั้งพุทธกาลโน้น เพิ่นเดินจงกรมจนเท้าแตกแล้วก็คลานคลานจนเข่าแตก ก็ยังไม่ถอยความเพียรเพิ่น นอนขวางทางจงกรมกลิ้งเอามัน กลิ้งไปพุทโธไปสุดทางก็กลิ้งกลับมา เอาจนได้สำเร็จมรรคผล ไม่เห็นท่านตายก่อนเวลาท่านทำความเพียรภาวนา พระเณรญาติโยมทำปองเรานี่มีแต่กลัวตายเนอะ ท่านให้เดินจงกรม2 ชั่วโมงจึงค่อยขึ้นไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนาก็โอ้ยได้เดิน2 ชั่วโมงนี่ก็ตายแล้ว นั่นแหละมันไปฆ่าตาย หลวงปู่มั่นเพิ่นบ่เห็นค่าเพิ่นเอาจนได้ทั้งเช้าทั้งเย็น ตอนหัวค่ำมันก็เดินได้2 ชั่วโมง 4 ทุ่มมันก็จำวัด ตื่นนอนมาก็ลงเดินจงกรม2 ชั่วโมง ขึ้นไหว้พระสวดมนต์ ทำไมอย่างนั้นเพิ่นก็เดินจงกรม2 ชั่วโมง บ่เห็นท่านตายก่อนอายุ80อายุหลวงปู่มั่นนี่80เพิ่นเดินจงกรมแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย พระเณรองค์ใดที่เจ็บเล็กเจ็บน้อยเป็นไข้นิดหน่อยก็นอนท่านไม่ยอมให้ลุกเดินจงกรม เมื่อเดินจงกรมเส้นเอ็นมันยืดเส้นยืดสาย ไข้เล็กๆน้อยๆมันก็หายไป ดังนั้นให้พากันตั้งใจขึ้นมา สถานที่ วิเวกนั้น จะหาสถานที่เกินที่ถ้ำผาปล่องบริเวณเขาลูกนี้นี่ได้หาได้ยาก เป็นเขาที่เป็นมงคล อาจารย์ใหญ่ๆสมัย นี้ก็ดีสมัยก่อนก็ตาม เป็นมาภาวนากัน ถ้ำผาปล่องถ้ำเชียงดาวจึงเป็น ถ้ำที่มีชื่อเสียงทั้งเป็นมงคล นอกจากพระอรหันตาแต่ก่อนเพิ่นมาภาวนามานิพพาน เยอะแยะที่เขานี่ แล้วเขานี่ก็มีเทวดาอินพรหม มีนาคมีครุฑ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างหลายประการ เมื่อเรามาสู่สถานที่วิเวกแล้วก็ให้รีบภาวนา ทำให้เป็นข้อวัดปฏิบัติประจำทุกวันทุกวันของตัวเอง จะเป็นนอนคอยท่าให้ มรรคผลนิพพานไหลมาตกลงมาเหมือนเม็ดฝนไม่ได้ เม็ดฝนนั่นเป็นธรรมชาติ มันตกลงมาจากฟ้ามาค้างแผ่นดิน ให้คนได้กินได้ใช้ได้ทำไร่ทำนา มรรคผลนิพพานนั้นมันไม่ใช่น้ำฟ้าน้ำฝน มันเกิดขึ้นจาก ผู้ปฏิบัติผู้ภาวนา จะไปนั่งคอยท่าเอาไม่ได้ ต้องทำ ไหว้พระ ให้ได้ทุกวันทุกเช้าทุกเย็น นั่งสมาธิภาวนาให้ได้ทุกเช้าทุกเย็น แล้วก็นอกจากนั้นก็เรียกว่าทุกลมหายใจเข้าออก อย่าพากันประมาท เมื่อใจประมาทมันเลินเล่อแล้วท่านว่า ไม่เอาฐาน ไม่ตั้งใจ การปฏิบัติบูชาภาวนานั้น เปรียบเหมือนอย่างว่าสมัยโบราณ เก่าก่อนโน้น ไม้ขีดไฟนี่ไม่มี เมื่อไม้ขีดไฟไม่มีเขาทำอย่างไร จึงจะได้ไฟมาใช้มาหุงต้ม เขาก็เอาไม้ไผ่มาควัดควัดเข้าไปเป็น ไม้ไผ่ตายแห้ง ผ่าครึ่งหนึ่ง แล้วก็ ทำเป็นไม้สีไฟ ก็เอาไม้ไผ่นั่นแหละทำเป็นคมปักไว้ในดิน ก็เอาส่วนหนึ่งนั่นมา เอามีดเอาพร้าขูดเอาขี้ฝอยไม้ไผ่ใส่เข้าไปตรงกลาง มาเอาโถกันละมัน เอาสีไฟ ถ้าเอาไม้นั้นทิ้งไว้100 ปีก็ไม่เกิดไฟ แต่เอามาโถกันโดย ไม่นาน ไม่ถึงชั่วโมงไม่ถึง30 นาทีก็ได้ไฟขึ้นมาใช้ ไม้ไผ่ที่ คนเราเอาถูไปถูมามันเป็นคม นานเข้ามันก็ร้อนร้อนมันก็ไฟมันก็เกิดขึ้นในนั้น ไฟมันก็ไหม้ไม้ไผ่ทั้งที่เอาถูกันทะลุมาหาขี้ฝอย มันก็ลุกเป็นไฟ เอาบุหรี่จุดเข้าไป เราก็ต่อหาขี้เหยื่อขี้อะไรมาต่อก็ดังไฟได้ นี่แหละเปรียบเหมือนไฟนี่แหละ ที่เราบวชเรียนเขียนอ่านมาแล้วก็บ่ต้องรอท่า รอท่าก็เหมือนเอาไม้ไผ่ทิ้งไว้100 ปีก็ไม่เกิดไฟขึ้นมาได้อย่างนั้น ถ้าเอาโถกัน เข้า ก็ได้ไฟใช้ ได้แก่การกระทำการประกอบ ในหลักใหญ่ๆท่านจึงว่าทานศีลภาวนา เมื่อพุทธบริษัทเชื่อเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็มีทานมีศีลคือรักษาศีล5ศีล8รักษาศีล10ก็บวชเป็นสามเณรรักษาศีล227ก็เป็นภิกษุ เป็นภิกษุเป็นตุเจ้า ทีนี้มันจึงจะเกิดผลขึ้นมา เหมือนไม้สีไฟ สีถูกันเข้ามันก็เกิดความร้อน เมื่อมันเกิดความร้อนมันก็เกิดไฟขึ้นมา ไฟมันก็ติดเชื้อเพลิงเชื้อไฟที่เอาล่อมันไว้นั้น บุคคลผู้นั้นก็ได้ไฟมาใช้มา หุงต้ม ทำอยู่ทำกินของคนสมัยโบราณ อันนี้คือว่าต้องปฏิบัติต้องกระทำ ไม่ใช่นั่งภาวนาพอเป็นพิธี อย่างนี้บ่ได้ต้องทำตั้งใจทำจริงๆเรียกว่าตั้งใจนึกตั้งใจเจริญทุกลมหายใจเข้าออก สิ่งใดไม่ดีอย่าไปทำ สิ่งใดไม่ดีอย่าไปพูด สิ่งใดไม่ดีอย่าไปคิดไปนึกมัน ตัดความคิดตัดความคิดที่ ออกนอกเรื่องนอกราวออกไป ให้นึกให้เจริญในคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์ จึงมีว่าให้นึกมรณะกรรมฐานทุกลมหายใจเข้าออก จนเห็นความตายของตัวเองทุกเวลา ว่าเราเกิดมาแล้ว ได้รักษาศีลภาวนา ศีลธรรมกรรมฐานอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ใจนึกถึงมรณะภัยที่จะมาถึงตน ไม่ให้จิตใจฟุ้งซ่านรำคาญไปภายนอก ให้ใจมองเห็นความตายของตัวเอง แล้วก็มองเห็นความตายของ ญาติกาวงศาของตัวเอง จะได้มองเห็นพ่อแม่ที่ตายไปแล้วก็ดียังไม่ตายก็ตาม มันจำเป็นจะต้องตายไปทุกโลกทุกนาม อันมรณะกรรมฐานพระพุทธเจ้าสอนไว้น่ะมันแน่นอน คนเราคิดเอาเองนี่ไม่แน่ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าสอนว่ามันอาจตายได้ทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออกมันเป็นความจริง บางคนไม่มีโรคอะไรแหละ เมื่อยังไม่หลับไม่นอน ก็ดีๆอยู่ หลับไปหน่อยแล้วก็เกิดเออเอออาอาขึ้นมา เอาละมัน ตายไป นะมันรวดเร็วที่สุดความตาย ดังนั้นพระองค์จึงสอนลัดเข้าไปเลยทีเดียวว่าให้ สาวกของเราตถาคต ภาวนาตายทุกลมหายใจเข้าออกนะ แล้วพระองค์ก็ ตรัสอีกว่าเราตถาคตหมายถึงพระองค์เอง มรณะกรรมฐานนี้พระองค์ไม่ได้ทิ้ง ได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ นั่งทะเลออยู่เหมือนพระพุทธโลกไม่เป็นอย่างนั้นอันนี้พระพุทธโลก พระพุทธเจ้ามันไม่ได้นั่งเหมือนพระพุทธโลกยืนเดินนั่งนอน เทศนาว่าการตักเตือนพระภิกษุสามเณรภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบ ไม่ใช่นั่งเหมือนพระพุทธโลกพระพุทธเจ้า ทีนี้ผู้บวชผู้ไม่บวชก็ตามให้ภาวนาด้วยตนเอง การปฏิบัติภายใน ไม่ใช่ว่าผู้อื่นจะยิบยื่นให้ เหมือนวัตถุเข้าของภายนอก เหมือนสตางค์เป็นของมีค่าจะต้องจับจ่ายใช้สอย แบบคนทุกข์คนยากก็ไปขอ สตางค์คนมี เขาก็ให้บ้าง แต่ว่าการปฏิบัติภาวนานี่จะไปขอเอาอย่างนั้นไม่ได้ ขอก็ได้แต่ขอเท่านั้นแหละ แล้วพวกที่มักง่ายก็มีอยู่ทุกวันนี้ก็ยังมี บางคนก็มาหาหลวงปู่หลวงตาแล้วก็ ขอเอา ขอว่าหลวงปู่หลวงตาได้บรรลุธรรมขั้นไหน ก็ขอให้กับผมให้ข้าเจ้าได้สำเร็จมรรคผล อย่างหลวงปู่หลวงตาเถิดมันขอเอาอย่างนั้น ไปขอได้อย่างไรขอก็ได้แต่คำขอนั่นแหละ เราไม่ทำไม่ปฏิบัติไม่ได้เราต้องตั้งใจทำลงไป คำว่าทำก็ทำด้วยกาย ทำด้วยวาจาพูดด้วยวาจามันเป็นศีลเป็นธรรม คำว่าคิดก็คิดภาวนามองให้เห็นความตายทุกลมหายใจเข้าออก เรานั่งโยก็ให้เตือนใจของเราว่าเรานั่งรอวันตายนะเดี๋ยวนี้ เรายืนโยก็ยืนรอวันตาย เราเดินไปก็เดินไปสู่ความตาย เราไปรถไปลาก็ขึ้นไปหารถเข้าใจว่ารถมันจะไปถึงที่จุดหมาย รถบางคันมันไปตายกลางทาง คว่ำตายบ้างชนกันตายบ้าง ภัยอันตรายมันมีรอบด้านอย่าพากันนิ่งนอนใจ จงตั้งอกตั้งใจ เมื่อฟังธรรมกันนี่แล้วก็ให้พากันตื่นดึกลุกเช้าไหว้พระสวดมนต์สนใจในข้อปฏิบัติ เวลามรณะภัยมาถึงไม่มาถึงก็ไม่ต้องหวาดหวั่น เราได้ทำกองการกุศลของตนเต็มที่แล้ว เต็มกำลังความสามารถแล้ว เรียกว่าไม่ท้อถอย ไม่ท้อแท้อ่อนแอหัวใจ จะไม่ต้องเดือดร้อนเมื่อภายหลัง นี่เป็นอุบายเตือนเราท่านทั้งหลายในคืนวันนี้ แล้วให้พากันประพฤติปฏิบัติไปตามก็จะมีแต่ความสุขกายสบายใจ เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจจะไม่ปรากฏมีขึ้นดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง